สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปวันนี้ข่าวสารของสมาคม ฌกส.อสม.ส่งต่อให้พี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย เป็นเรื่องการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนสิงหาคม 2564 ก็คือสมาชิกเสียชีวิต ที่สมาคมได้รับแจ้งระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 สมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยทำการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนสิงหาคม 2564 จำนวนเงินที่หักได้ 424,429 บาท ในวันพุธที่ 18 สิงหาคม 2564 มีจำนวนเงิน ที่ไม่พอให้หัก จำนวนทั้งสิ้น 17,908 คน นี่คือที่หักไม่ได้นะครับ แล้วก็จ่ายทั้งสิ้นก็ 424,429 บาทคิดเป็นร้อยละ 97.9 ก็คือเกือบจะเต็มร้อยนะครับจากเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้ทั้งหมดโดยประมาณ 433,383 บาทยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิกอีกจำนวน 8,954 บาทคิดเป็น 2.1% ของเงินที่จ่ายไปแล้วทั้งหมดของยอดเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนสิงหาคม 2564 สมาคมจะจ่ายให้ทายาทในครั้งที่ 2 นะ ก็ถัดจากนี้ไปภายใน 90 วันหลังจากการจ่ายเงินครั้งที่ 1 ก็ขอให้ทายาทที่รอรับเงินของสมาคมได้เข้าใจตรงกัน ภายใน 90 วันท่านจะได้รับเงินรอบที่ 2 ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ